กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกครั้งกับ Desert Bus นะครับผม ได้เวลากดไลค์กดแชร์ให้กับผมณัฐวิกเกอร์กันด้วยนะครับ อ้าว map มาถึงแล้วนะครับทุกท่าน และตอนนี้เรามาอยู่กันไหน มันเหมือนจะเป็นรถบัสหรือเปล่าหรือรถไฟครับเนี่ย อ๋อแล้วแล้วนี่คือใคร มันมีถังครอบหัวเหมือนกับไอตัวพวกดัดจริต เอ้ยไม่ใช่ ผมว่าพูดอะไรของผมเนี่ย นี่คือรถเมล์นั่นเองเป็นรถร้อนกำลังแล่นอยู่บนทะเลทรายนะครับ แล้วก็มีข่าวด้วย เป็นข่าวที่ดีเจกับคุณผู้ชายกำลังประกาศว่าในทางข้างหน้ารถเมล์เราจะตกเหว เฮ้ย อะไรกัน นี่มันข่าวร้ายชะมัด ส่วนในรถขบวนนี้ก็จะมีคำเขียนว่า พ่อของฉันต้องการนม อะไรเนี่ย มันคืออะไร ใครมาเขียนอะไรติดในรถเมล์มั่วๆเต็มไปหมดได้ยังไงเนี่ย ตู้เสื้อผ้าก็เม หรือว่าในรถเมล์นี้อาจจะมีผีอยู่ในรถนี้ก็เป็นได้ อาจจะเป็นพวกแม่ชี อืม มันจะมากันได้ยังไงนะครับ น่าจะเล่นเกมแม่ชีมาก แล้วเรามานั่งกันทำไมในตู้ล่ะเนี่ย รถเมล์ขับไปบนถนนนะครับ หรือบนน้ำ อืม ถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้น ประตูเปิดแล้วนะครับ อ้าว แต่รถ แต่รถยังขับไปอยู่เนี่ยนะ มันก็ต้องปิดประตู หรือว่าเปิดมันไปเลยเป็นรถมินิบัสนะครับ สายแปดสายยี่สิบเจ็ด อ้าว ขึ้นไปชั้นสองดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ น่าจะเป็นทริปที่เรากำลังจะออกทริปนะครับ เหมือนเป็นรถบัสซะมากกว่านะ ไม่ใช่รถเมล์นะ นี่มีชั้นสองด้วย โอ้โห ชั้นสองมีอะไรกัน ไหนขึ้นไปดูสิครับคุณผู้ชม แบบนี้ถือว่าโอเคนะ ชั้นสองมีห้องรับแขกนะครับ แล้วก็มีวิวถนนด้วยนะครับ ท่านสามารถดูวิวได้นะครับ จริงๆมันน่าจะหันโซฟาไปทางข้างหน้านะ ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพของพวกแฟนอาร์ตหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คืออะไร ไม่รู้นะครับ อ่า เดินไปทางนี้ อุ๊ย มัน มันเหมือนว่าขบวนไม่ต่อกันเหรอ มัน อ๋อ เป็นรถพ่วง อือหือ ตอนนี้รถหยุดหรือเปล่ารถก็ยังขับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่นานมันถึงบั๊กโคตรบั๊กเลยนะครับ อันนี้คือปิดเหรอ อ้าว ปิดทำไม อย่า อย่าบอกว่ามันจะดีดเราออกไปนั่นไงกูว่าแล้ว อ้าว ลายหาแล้ว แล้วเราจะกลับไปที่รถยังไงล่ะครับเนี่ย โอเค มันโผล่มาที่รถอีกครั้งเลยนะครับ ข้างหน้านี่กระจกแตกด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะขับรถเอง พวกนายมันขับรถได้ห่วยแตกมาก นี่เป็นรถเมล์สองชั้นที่เหมือนในประเทศอังกฤษนะครับ คุณผู้ชมครับ อ้าว แล้วไปนั่งทำไมตรงนั้นอ่ะออกได้แล้ว ออกมาเซ่ กระจกแตกไปแล้วนะครับ นี่คือใครสวัสดีคุณนะหน้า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 ผี เอาขึ้นไปข้างบนเนี่ยฮะแล้วนี่ก็นั่งอย่างเดียวเลยมันจะขี้เกียจอะไรปานนั้น ข้างบนขึ้นไม่ได้เพราะอีนั่นมันมาเดินชนเหยียบหัวของผมโอเค โอเคแล้วเมื่อกี้ต้องไปข้างหลังที่ผมจะไปสำรวจแต่ยังไปไม่ทัน มืดแล้วนะเนี่ยแล้วมีรถอีกขบวนหนึ่งที่แซงเรามาเราจะขึ้นไปได้หรือไม่เอาขึ้นไม่ได้เออโหตายห่าเลยนะครับผม เอ้ยอย่าหนีเอ้ยรอด้วยรอด้วยเอ้ยมันไปแล้ว อ้าวตายแล้วเราจะต้องอยู่ตรงนี้ไปตลอดกาลและนานเทินอ้าวไม่ใช่แล้วก็โผล่เข้ามาในรถอีกครั้งหนึ่ง อือหือ รู้ไหมว่าตอนนี้รถมันจะจอดหรือเปล่าเพราะรถมันขนาบกันเลยนะเนี่ย แต่ตราบใดที่ผมยังไม่ได้ไปสำรวจรถคันนั้นผมก็จะไม่ไปไหนผมจะเดินไปจนกว่าจะได้นะครับเรารู้สึกว่าเราจะเข้าไปในรถคันนั้นยากเย็นจังเลยนะครับ อ่า เอ้ยอย่าเออ ทำไมกระโดดสูงจัง โอเคครับเราจะลองเข้าไปดูข้างในห้องนะครับว่า นี่คือห้องอะไร ตกใจหน้ามาก นี่คือมันมีประตูด้วยนะครับจริงๆมันขึ้นจากด้านหลังได้นะมันเหมือนเป็นห้องอะไรอ่ะ เหมือนเป็นห้องตู้เกมตู้ตุ๊กตาอะไรพวกนี้หรอโอเคครับเป็นแบบที่สะสมโมเดลไหมหรือว่าขายของแบบพวกภาพวาดอะไรเงี้ย มีกล้วยด้วยนะครับตุ๊กตากล้วยปากพริก ปากพริกขี้หนูสวน แล้วก็มีแบบตุ๊กตาแมวนาฬิกาตู้ของกินนะครับเล่นเกมหมากรุกหมากฮอตอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคลงไปเลยนะครับผมอ้าวรถมันยังแล่นอยู่อ่ะมันขับไปพร้อมๆกันนะผมก็นึกว่า นึกว่ามันจะเป็นรถที่ตีขนาบกันไปแล้วมาจอดรับเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารตอนนี้ก็มืดแล้วนะ มืดแล้วรถก็ยังเดินทางต่อไปหวัดดีพี่พี่อะไรเนี่ยนี่มันคือคนงั้นเหรอ มันไม่เห็นจะเหมือนคนเลยมันคือตุ๊กตาทองมากกว่านะครับ นอนเลยเหรอเนี่ยนอนกันไปเลยนะนอนยาวๆไปนะฮะเวลาออกทริปนะครับ ตู้เสื้อผ้ามีคนมาเปิดประตูแล้วตอนนี้มันเป็นสองบานแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับ แล้วเราเห็นผีอยู่ข้างนอก โอเคเอาแบบนี้คงอ้าวหวัดดีพี่คนรวยคนนี้ต้องรวยแน่เลยตามเข้าไป เขาเดินไปไหนตลอดเวลาเลยนะเนี่ย ในนี้ก็จะมีปลานะครับปลานิโม่ดูมันเหมือนเออมากเลยนะครับ นี่มันปลานิโม่ปัญญาอ่อนแน่ๆโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเป็นยังไงต่อนะพามารีวิวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมลองกระโดดไปดิว่ามันจะกระโดดไปได้ไหมนะครับ ลองกระโดดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอากระโดดมาได้เฉยเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะสำรวจรถคันนี้ เอ้า ไอชิบหายเอ้ย ล้มเฉยเลย ทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรมั้ง อ๋อ มันดีดไง ประมาณว่าเหมือนแบบอ๋ออ๋อฮะโอเค แล้วมันมีที่ลงไปหรือเปล่าอ๋อไม่มี ไม่มีได้กูขึ้นมาทำไมเรา นี่คือเครื่องอะไรเนี่ย เราลงไปได้ไหม อ้าว มันคือเครื่องอะไรเนี่ย ณัฐวิกเกอร์สมูทตี้ โอ้โห มันคือเครื่องปั่น มันคือเครื่องปั่นน้ำผลไม้ แล้วเมื่อกี้ณัฐวิกเกอร์เป็นสมูทตี้เฉยเลยนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขับรถพาทุกคนไปที่นวลจันทร์ เอ้ยไม่ใช่ ไปที่หนองคาย หรือไปที่อังกฤษ โอเคครับ ก็วันนี้เกมนี้ดูโอเคดี ดูโอเคดีและสวยงาม มารีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นกำลังใจให้กับช่องผมมากเลยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามแล้ววันนี้ไปก่อนครับผม